สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนของบางแก้วทุกคนนะครับวันนี้ครูอติเทพนะครับ กลับมาพบกันในวิชาสุขศึกษาเช่นเคย นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นะครับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์คืออะไรนะครับมาฟังครูอธิบายได้เลย นะครับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ ในครอบครัวเราเนี่ยนะฮะอาจประกอบไปด้วยสมาชิกหลายวัยได้แก่วัยเด็ก วัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยจะพบว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเช่น น้องที่เคยเป็นทารกปัจจุบันเนี่ยก็โตขึ้นเรียนอยู่อนุบาล คุณปู่คุณย่าที่เคยแข็งแรงเนี่ยปัจจุบันก็ได้แก่ชราลงไป นะครับสิ่งนี้เนี่ยล้วนเกิดขึ้นกับทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับซึ่งเรียกว่าธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นะครับโดยธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นะครับเริ่มตั้งแต่เราเกิดมาลืมตาดูโลก นะครับตั้งแต่เราเจริญตั้งเกิดมาจากท้องแม่เลยนะครับเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นเด็ก นะครับวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยสูงอายุตามลำดับ โดยแต่ละวัยเนี่ยนะจะมีโอกาสที่เราจะสามารถ แก่และบาดเจ็บนะครับรวมถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคือความตาย ซึ่งไม่ว่าใครเนี่ยก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎธรรมชาติเหล่านี้ได้นะครับ ง่ายๆเลยธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ก็ตั้งแต่เกิด นะครับ เจริญเติบโตไปถึงวัยแก่นะครับมีการบาดเจ็บการป่วยล้มไข้นะครับและสิ้นสุดสุดท้ายของธรรมชาติชีวิตมนุษย์ก็คือการตายนะครับไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ นะครับ อันนี้ก็คือแผนภาพแสดงธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับตั้งแต่วัยทารก วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่รวมถึงวัยสูงอายุเลย นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันเรื่องนี้นี่แหละฮะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการเจริญเติบโตนะฮะในแต่ละช่วงวัย นะครับเริ่มตั้งแต่วัยแรก ฮะวัยทารกนะครับคือวัยตั้งแต่แรกเกิดลืมตาดูโลกจนถึงอายุ2ปี นะครับ โดยวัยทารกเนี่ยการเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะฮะมีพัฒนาการทั้งร่างกายอารมณ์และสติปัญญา โดยวัยทารกเนี่ยนะพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะยังเป็นวัยที่ไม่สามารถ ช่วยเหลือตนเองได้ นะครับไม่ว่าจะกินจะนอนจะอะไรก็แล้วแต่นะครับพ่อแม่ก็จะเป็นคน นะครับดูแล นะครับ เมื่อข้ามวัยทารกต่อไปก็จะเป็นวัยเด็ก นะครับวัยเด็กก็คือวัยตั้งแต่อายุ3ขวบถึง12ขวบเลยก็คือตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 เนี่ยเขาเรียกวัยเด็ก นะครับ โดยการเจริญเติบโตของวัยเด็กเนี่ยจะเป็นไปอย่างรวดเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน หรือสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูของแต่ละคนแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยจะพัฒนาด้านสติปัญญาและร่างกายนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่วัยรุ่น ก็คือเราเนี่ยจะสามารถ พูดได้ นะครับ อ่านหนังสือออกนะครับ เขียนหนังสือได้ นะครับ ส่วนร่างกายเราก็จะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือวัยเด็กพัฒนาการของวัยเด็ก การเจริญเติบโตของวัยเด็ก เมื่อวัยเด็กเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยคือวัยตั้งแต่อายุ 13 ถึง 20 ปี นะครับ เป็นการเจริญเติบโตเนี่ยจะเป็นไปอย่างช้าๆนะฮะ แต่มั่นคงและเห็นได้ชัด ก็คือการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะครับ อย่างเช่นผู้ชายเนี่ยก็จะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นนะมีเสียงที่ ใหญ่ขึ้นทุ้มขึ้นนะฮะแตกหนุ่มเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มนั่นแหละ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นสาว ก็คือจะมีหน้าอกนะฮะเอวคอดสะโพกผายครับและมีประจำเดือน อันนี้ก็คือการเจริญเติบโตของวัย เด็ก ไอ้วัยรุ่นนะครับ และ แต่สังเกตได้คือวัยรุ่นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเจริญเติบโตเร็วกว่าผู้ชาย นะครับเมื่อเสร็จวัยรุ่นแล้วเราก็จะโตไปเป็นวัยทำงาน นะวัยทำงานก็คือช่วงอายุ 21-40 ปี นะครับก็จะเป็นวัยที่ หยุดการเจริญเติบโตแล้วนะครับวัยทำงานร่างกายเราก็จะหยุดการเจริญเติบโต นะครับร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตสมบูรณ์แล้ว นะครับพร้อมสำหรับการมีครอบครัว นะครับโดยช่วงวัยนี้เนี่ยก็อาจจะมีครอบครัวแต่งงาน นะครับมีลูกนะฮะ ส่วนวัยผู้ใหญ่เนี่ย นะครับจะเป็นวัยที่เริ่มเสื่อมสภาพและนะฮะ40-60 ปี นะก็จะเป็นวัยของพ่อแม่ของเราหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะฮะวัยช่วงนี้ก็จะเป็นวัยเดียวกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเรา นะครับก็จะเริ่มเป็นโรคต่างๆแล้วแต่ความแข็งแรงการดูแล สุขภาพของแต่ละคน นะครับเมื่อสิ้นสุดวัยผู้ใหญ่นะครับก็จะเป็นวัยสูงอายุ นะครับก็คือวัยตั้งแต่อายุ 60 ปีเป็นต้นไปนะครับวัยสูงอายุเนี่ยหรือเรียกอย่างว่าวัยชราเนี่ยนะครับ ร่างกายเนี่ยจะหยุดเจริญเติบโตเราตั้งแต่เราเป็นวัยทำงานวัยผู้ใหญ่แล้วนะครับส่วนวัยนี้เนี่ยร่างกายก็จะเริ่มถดถอยนะครับเสื่อมสภาพทางร่างกายนะครับมีโรคประจำตัวแล้วแต่บุคคล นะครับเมื่อสิ้นวัยสูงอายุก็จะเรียกว่าการสิ้นอายุไข นะครับก็คือการเสียชีวิต นี่ก็คือวัฏจักรและธรรมชาติของชีวิต นะครับมีเกิด มีแก่ นะครับมีเจริญเติบโต นะครับมีบาดเจ็บโรคภัยร้ายและก็สิ้นอายุขัยคือการตาย นะครับ โดยในวันนี้เนี่ย หมดแล้วนะฮะสำหรับเนื้อหาที่เราได้เรียนกันเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นะครับโดยการบ้านของเราฟังให้ดีง่ายๆ นะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพครอบครัวของตนเอง นะครับระบายสีตกแต่งให้สะอาดสวยงามนะครับ ง่ายๆครับย้ำอีกรอบหนึ่งการบ้านเนี่ยให้นักเรียนวาดภาพครอบครัวของเราใครจะวาดนะครับครอบครัวเรามีใครบ้างพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับ นักเรียนวาดและระบายสีตกแต่งให้สวยงาม นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับก็หมดชั่วโมงแล้ว นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย